เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำของฟรีนะครับกับตู้กาชาเลือกสิบได้หนึ่งนะครับโดยตู้นี้เนี่ยเขาจะแจกให้เพื่อนๆทุกๆคนอยู่แล้วนะเพื่อนๆสามารถมาเลือกตัวละครได้สิบตัวละครนะครับและสุดท้ายเนี่ยเขาจะ random ออกหนึ่งตัวละครจากสิบตัวละครที่เพื่อนๆเลือกนั่นแหละเนาะซึ่งตัวละครที่จะออกมาให้เนี่ย มันจะมาเป็นในรูปแบบเลเวลสองร้อยทันทีนะครับเลเวลสองร้อย อัพ ability ให้ครบเสร็จสรรพหมดเพื่อนๆไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะมันจะมาพร้อมกับเพชรเจ็ดสิบห้าเพชรอยู่แล้วถ้าเกิดได้เป็นตัวละครใหม่นะถือว่าได้ตัวละครใหม่ไปเลยซึ่ง สิ่งที่เพื่อนๆต้องไปทำที่เหลือก็คือน้ำหอมกับคัมภีร์นะไอ้สองอย่างนี้เขาจะไม่ได้อัพมาให้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันนะว่าตู้นี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับแน่นอนว่าเขาให้เลือกสิบตัวละครแต่ว่าตัวละครที่ผมแนะนำเนี่ยมีมากกว่าสิบตัวละครนะคำถามเดิมเดี๋ยวจะมีคนถามทำไมพี่ไม่เลือกสิบตัวละครเป๊ะๆมาให้วะเออมันจะได้แบบเสร็จสรรพอันนี้ต้องบอกก่อนครับว่าทางเลือกมันค่อนข้างเยอะบางสิ่งบางอย่างเพื่อนๆต้องหัดตัดสินใจเอาเองนะครับอันนี้ผมจะมาแนะนำเฉยๆว่าแต่ละตัวเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะและเพื่อนๆก็ไปดูจากไกด์ที่ผมทำให้ว่าตัวไหนตรงสเปคเพื่อนๆบ้างแต่ละคนเนี่ยแต่ละ ไอ ดี มันขาดตัวละครแตกต่างกันนะอันนี้ผมจะรวบรวมตัวละครที่ผมคิดว่าได้มาแล้วมันได้ใช้งาน ในณปัจจุบันนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมมาให้แล้วกันนะอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะเหมือนเดิมผมทำมาเป็นตารางให้นะดูง่ายๆใช้ จากเว็บ tier list มาทำเลยนะครับอันนี้คือตัวละครต่างๆที่ผมแนะนำนะครับผมจัดเป็นหมวดหมู่ให้เหมือนเดิมเลยนะแถวบนคือตัวละครช่วยแบกนะครับตัวละครพวกนี้เอาไว้เคลียร์คอนเทนต์ต่างๆเลยนะซึ่งตัวละครที่แบบจะเอาเป็น meta เลยเนี่ยมันไม่มีนะครับเพราะว่าตัวละครพวก meta มันตัวละครยุคใหม่นะครับตัวละครพวกนี้เนี่ยอย่างต่ำก็ออกมาได้หนึ่งปีแล้วแล้วก็การแจกของเขาเนี่ยเขาไม่แจกตัวละคร limited อยู่แล้วนะครับแต่ใช่ว่าตัวละครที่ผมหยิบมาพวกนี้จะไม่ดียังคงพอเล่นได้อยู่อย่างลูเคียเนี่ยผมมองว่าเก่งเลยนะครับของลูเคียเอาไปลงคอนเทนต์ระดับสูงได้นะแต่ว่าถ้าเกิดตีกิวอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ skill สองที่มันไม่รองรับในการตีกิวนะ damage หนึ่งเลยเพราะว่ามันเป็นผลในเรื่องของระยะการโจมตีแต่ลูเคียเนี่ยเจ๋งมากๆในการลง Limit Breaker Quest นะครับเพราะว่าตัวของน้องมี Ability เป็นแบตเตอรี่ด้วยสามารถช่วยรี cooldown skill ให้ตัวละครสีแดงได้ทั้งปาร์ตี้เลยตัวละครสีแดงเวลาคุณลง Limit Breaker Quest เนี่ยคุณไม่ต้องรอ cooldown skill เลยคุณเข้า field field ปุ๊บ คุณกด skill รัวๆๆไปได้เลยนะครับและลูเคียเนี่ยยิ่งเล่นดันระยะยาวยิ่งเก่งด้วยเพราะว่าเธอมี ability Rampage ความแรงคือเห็นได้ชัดสำหรับลูเคียผมมองว่าณปัจจุบันเนี่ย ยังเป็นของดีเลยไอแถวบนเนี่ยผมแนะนำลูเคียสุดเลยสำหรับใครที่แบบต้องการหาตัวละครลง Limit Breaker Quest นะอันนี้ผมแนะนำลูเคียเลยนะครับส่วนไว้ผมก็แนะนำเช่นกันไว้นี่เป็นตัวละครที่ยังเก่งอยู่นะถึงจะมีตัวละครที่เก่งกว่าออกมาแล้วหลากหลายตัวละครก็จริงแต่ว่าไว้เนี่ยยังเอาไปใช้งานได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตีกิลหรือ Limit Breaker Quest ไว้ก็ยังไปได้นะครับอันนี้ผม confirm เลยว่าไว้ยังไปได้ถ้าเกิดตีกิลมันยากเกินไปก็ต้องใช้เพื่อนร่วมทีมอยู่แล้วนะครับอิจิโกะแปดปีเป็นตัวละครที่เล่นง่ายแต่ว่า damage อาจจะไม่ได้จัดจ้านนะครับตัวนี้ถ้าเกิดมีเกมมี่อยู่แล้วไม่ต้องสนใจก็ได้นะส่วนอิจิโกะควินซี่ คล้ายๆลูเคียครับลง Limit Breaker Quest ได้ดีนะเป็นแบตเตอรี่ให้ตัวละครสีเขียวได้มันมีรี cooldown skill ให้ตัวละครสีเขียวทั้งตี้เลยนะครับแต่ว่าตัวของอิจิโกะเนี่ยมีปัญหาด้าน gameplay ในเรื่องของ skill หนึ่งนะครับแต่ skill สองมันตอบโจทย์มากๆใน หลายๆ ครั้งที่ลง Limit Breaker Quest นะยิ่งเป็นดันยาวๆนะเก็บได้เรียบเลย damage มีมีทั้งเบิ้ลฮิตบวกสอง boost เอช พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์มันก็มีตีกิวไหวไหมได้อยู่แต่เล่นค่อนข้างลำบากเพราะว่าตัวนี้มันไม่กันบ่อนะครับแต่ภาพรวมมาผมมองว่ามันมี damage มันยังเอาไปเล่นได้นะสำหรับอิจิโกะควินซี่ส่วนที่เหลือๆเนี่ยผมมองว่ามันจะ drop ๆลงมาแล้วนะอย่างอุนเนี่ยผมมองว่ามันจะ damage ไม่ได้จัดเหมือนตัวละครอื่นๆนะเหมือนพวกตัวละครที่แบบมีเบิ้ลฮิตบวกสอง boost เอช พี แปดสิบเพราะว่าตัวนี้มันแค่เบิ้ลหนึ่งแล้วก็ boost แปดสิบนะครับแต่ก็เป็นทางเลือกลองๆเวลาเพื่อนๆเอาไปตีกิว เอสปาด้าระยะไกลสำหรับใครไม่มีมาสกิเพราะบางคนไม่มีมาสกิก็ไม่มีตัวใช้เลยก็อาจจะต้องได้ใช้เขานะครับจริงๆผมเกือบจะตัดไอ้สามคนนี้ออกแล้วนะแต่ว่าผมพอจำได้อยู่ว่าอิชิดะเจ็ดปีเนี่ยล่าสุดผมเอาไปลง Limit Breaker Quest ที่มันตรงโบนัสนะมันก็ยังไหวอยู่แต่นั่นคือกรณีที่เป็นห้าทับห้านะครับผมก็เลยยังไม่ตัดทิ้งเพราะว่าตัวละครพวกนี้ก็ยังพอเอาไปเล่นได้อยู่อิจิโกะก็ยังพอเอาไปเล่นได้อยู่พวกตีกงตีกิวอะไรพวกนี้ผมก็ยังคงใช้อยู่ในบางโอกาสนะครับซึ่งมันต้องเน้นเพื่อนร่วมทีมอยู่แล้วถ้าไม่มีเพื่อนร่วมทีมก็ไม่ไหวนะมันไม่สามารถแบกคนเดียวได้อยู่แล้วเอาจริงๆคือตัวละครพวกนี้เนี่ยมันไม่สามารถแบกคนเดียวรับจบได้หมดเลยนะครับมันต้องใช้เพื่อนร่วมทีมอยู่แล้วแล้วก็ต้องดูเงื่อนไขในการลงด้วยนะนี่ก็คือตัวละครแบกทั้งหมดที่ผมแนะนำนะครับก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนว่าเพื่อนๆขาดตัวละครแบบไหนจะใส่ลงไปเป็นตัวเลือกหนึ่งในสิบก็ได้เช่นกันนะครับ และในส่วนของตัวละครฟาร์มนะครับเอาจริงๆเนี่ยตัวละครที่เขาแจกมาในส่วนของตัวละครฟาร์มเนี่ยมันมีเยอะกว่านี้มากๆแต่ว่าผมหยิบมาแค่นี้เพราะว่าผมมองว่าตัวละครพวกนี้เนี่ยมันใช้งานได้ดีที่สุดแล้วในบรรดาตัวละครฟาร์มที่เขาแจกมาเพราะตัวละครพวกนี้เนี่ยมันจะฟาร์มได้เยอะกว่าฟาร์มได้พิเศษกว่าบางตัวละครฟาร์มมากกว่าสองนะครับก็คือฟาร์มสามเลยหรือบางตัวละครอาจจะฟาร์มแค่อย่างเดียวแต่ มันฟาร์มเยอะนะหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของลิงก์นะครับอย่างคนแรกคือคือยาจิรุยาจิรุเนี่ยฟาร์มแค่หยาดน้ำแต่ว่าได้หยาดน้ำเยอะสุดในเกมอันนี้ก็เลยตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการหาหยาดน้ำกิมจอ drop แค่น้ำหอมเล็กแต่ว่า drop ถึงสิบขวดสำหรับน้ำหอมเล็กสีม่วงนะครับฮินาโมริเหมือนยาจิรุครับช่วยในการฟาร์มหยาดน้ำแต่ ยังไม่เยอะเท่ายาจิรุนะแต่ตัวนี้ได้เรื่องของดามง damage มาให้แล้วก็มันเยอะกว่าตัวละครฟาร์มหยาดน้ำปกติแล้วกันนะครับอิคาคุฟาร์มสามอย่างเล็กใหญ่หยาดน้ำนะครับอาเบียวคุยะช่วยในการเป็นลิงก์นะตัวนี้ลิงก์ฟาร์มน้ำหอมเล็กห้าขวดอ่ะอันนี้คือข้อดีเป็นลิงก์สามารถเอาไปใส่ได้เพราะว่าในเรื่องของลิงก์ช่วยฟาร์มน้ำหอมเนี่ยมันหาค่อนข้างยากนะครับ อุคิตาเกะอารมณ์เหมือนกิมจอครับ ฟาร์มแค่อย่างเดียวแต่ว่าฟาร์มเยอะฟาร์มน้ำหอมเล็กสีฟ้าสิบขวดไปเลยนะครับมีละรสเหมือนกันนะฟาร์มน้ำหอมเล็กสีแดงสิบขวดน้องลิลุกะฟาร์มน้ำหอมเขียวขวดเล็กสิบขวดนะพวกนี้คือมันฟาร์มแค่อย่างเดียวแต่ว่ามันได้ปริมาณสองเท่านะครับเจมัสนะครับมัตสึโมโตะฟาร์มสามอย่างเลยเล็กใหญ่หยาดน้ำสีส้มนะครับอันนี้เหมือนกันนะครับเล็กใหญ่หยาดน้ำสีแดงนะครับกันเทนใบ drop น้ำหอมเล็กสีแดงห้าขวดในเรื่องของลิงก์นะอันนี้คือข้อดีเป็นลิงก์นะครับฮินาโมริเหมือนกันเทนใบนะฟาร์มในเรื่องของน้ำหอมเล็กสีฟ้าห้าขวดเป็นลิงก์นะครับยูมิจิกะสามอย่างเล็กใหญ่หยาดน้ำสีเขียวนะครับอ่าน้องชื่ออะไรอ่ะซุนซุนนะฟาร์มน้ำหอมเล็กสีส้มแบบเป็นลิงก์ห้าขวดนะครับอุนคิโอล่าเล็กใหญ่หยาดน้ำสีม่วงห้าขวดนะเห็นไหมว่าตัวละครฟาร์มทุกตัวเนี่ยมันจะแตกต่างจาก ตัวละครฟาร์มทั่วไปธรรมดาที่มัน drop แค่น้ำหอมเล็กกับหยาดน้ำเฉยๆนะครับหรืออาจจะเป็นน้ำหอมเล็กอย่างเดียวน้ำหอมใหญ่น้ำหอมเล็กอะไรพวกนี้ผมว่าตัวละครพวกนั้นเนี่ยมันเริ่มหาง่ายแล้วตัวละครพวกนี้สิผมมองว่ามัน พิเศษกว่าในเรื่องของการฟาร์มนะครับก็สามารถมาเลือกกันได้ว่าอยากได้ตัวละครแบบไหนต้องการตัวละครฟาร์มสีไหนก็มาเลือกกันได้นะครับส่วนอื่นๆนี่คืออะไรอื่นๆเนี่ยคือต้องบอกว่ามันไม่ใช่เป็นตัวละครฟาร์มแล้วก็ไม่ได้แบบ damage จ๋าขนาดนั้นแต่ว่าเอาไปเล่นบาง content ได้ดีนะอย่างเนเลียนกับ โอริฮิเมะเนี่ยสองคนนี้ช่วยในการ super boost แล้วก็แจกโล่ได้นะครับตามที่บอกว่าตีกิวเนี่ยคุณจะใช้สายโจมตีปกติคุณต้องมีตัวแจก boost นะครับขั้นต่ำต้องมีแจก boost เลยแต่ว่าสองคนนี้เป็น super boost แถมแจกโล่ได้วน skill ได้ไวนะสามารถรีในการแจกโล่แจก boost ได้ทันนะครับคือโล่หมด boost หมดสองคนนี้แปะโล่แปะ boost ให้ใหม่ได้เลยนะครับก็เลยแนะนำนะเผื่อเพื่อนๆเอาไปตีกิวขาดตัวละครแจกโล่แจก boost สองคนนี้ตอบโจทย์นะแล้วก็เนลเนี่ยถ้าไปตีกิวหัวหน้าหน่วยขาด damage ด้วยก็สามารถเล่นเป็นกึ่ง damage กึ่ง sup ได้ด้วยส่วนอิจิโกะเขาไม่ได้แจกโล่แจก boost หรอกแต่ว่าตัวนี้ผมแนะนำเผื่อผู้เล่นใหม่ติดปัญหาเวลาลงหอคอยนะตัวนี้มันเก่งก็คือในหอคอยและหอคอยอ่ะต้องเป็นบอสด้วยคือ วี เอส บอสสามตัวแบบเนี้ยนะแล้วบอสตัวนั้นเนี่ยมันไม่กันไฟไม่กันอ่อนแรงอิจิโกะคือชนะเลยต่อให้อิจิโกะมันตีเข้าแค่หนึ่งมันก็สามารถชนะได้นะครับเพราะว่าตัวนี้แบ่ง hit skill เยอะแล้วก็ มันทำให้อีกฝ่ายติดสถานะปกติจนตายอ่ะ burn จนตายเลยอีกฝ่ายจะติดไฟและติดอ่อนแรงเวลาที่อีกฝ่ายติดไฟอยู่เลือดมันลดเป็นน้ำเลยนะครับกลับกันอีกฝ่ายตีคุณเข้าแค่หนึ่งคือเล่นโง่ๆแบบนี้เลยอิจิโกะไม่ต้องไปเน้น skill แรงคือไปเน้นถึกแล้วก็ไป ลมควันจนอีกฝ่ายติดไฟแล้วก็ติดอ่อนแรงตายนะสำหรับอิจิโกะเผื่อคนมีติดปัญหาในเรื่องเวลาลงพวกหอคอยแล้วเจอบอสไม่มีโบนัสก็เอาอิจิโกะโง่ๆตัวนี้ไปใช้ได้นะคือผ่านทุกตัวขอแค่ บอสมันไม่กันไฟไม่กันโล่ต่อให้มันกันการโจมตีนะแบบมันมีเงื่อนไขเลยการโจมตีระยะไกลไร้ผลเนี่ยมันก็ยังทำจนอีกฝ่ายติดไฟตายได้อะอิจิโกะตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นในส่วนของตัวละครช่วยตีกิวและเผื่อเพื่อนๆเนี่ยหาตัวละครตีกิวเผ่าไหนก็ลองมาดูกันได้นะครับซึ่งผมจะรวมทั้งใกล้และก็ไกลนะเดี๋ยวผมจะพูดอีกทีตัวไหนใกล้ตัวไหนไกลนะครับหมวดหมู่แรกก็คือไร้สังกัดนะครับไร้สังกัดเนี่ยมียามิอุลาฮาระแล้วก็คังเงโรสะยามิกับอุลาฮาระคือตีใกล้ ability คล้ายๆกันทั้งคู่แต่ถ้าเกิดเอาเล่นง่ายเลยยามิเล่นง่ายเพราะตัวนี้กันไฟอุลาฮาระมันไม่กันไฟผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงไม่กันไฟให้แต่ตัวนี้มีข้อดีกว่ายามิอย่างหนึ่งก็คือช่วยทำอีกฝ่ายติด debuff ได้แต่การเล่นยากกว่าเพราะไม่กันไฟเลือดหมดได้นะครับก็เลยแนะนำว่าอยากเล่นสบายหน่อยก็ยามีซึ่ง ability ตีกิวมันไม่ได้ยุคใหม่จ๋าทั้งคู่นะครับถ้าเกิดเป็นตัวละครตีกิว gen ล่าสุด gen สามเนี่ยมันจะเบิ้ลฮิตบวกสองแต่ตัวละครพวกนี้ยังเบิ้ลฮิตหนึ่งอยู่นะคังเงโรสะด้วยเช่นกันนะครับซึ่งตีกิวไร้สังกัดระยะไกลเนี่ยคังเงโรสะก็ยังโดดเด่นที่สุดในณปัจจุบันเพราะยังไม่มีใครเก่งกว่าแต่อนาคตไม่แน่คงจะมาเร็วๆนี้แหละนะอันนี้คือผมคาดการเอาไว้นะครับส่วนเอสปาดานะครับมีตีไกลแค่คนเดียวก็คือ ไอเซนและที่เหลือเนี่ยสามคนตีไกลหมดเลยซึ่งไอตีไกลสามคนเนี่ยแตกต่างกันในเรื่องของการเล่นถ้า damage เสถียรสุดอาบิรามะ ถ้าเอาแรงสุดแต่มีเงื่อนไขอุนคิโอล่าเพราะอุนคิโอล่าเนี่ยมันได้ boost เอ ที เค แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โคตรแรงเลยนะครับแต่เล่นจริงเนี่ยบางทีมันไม่ติดพอมันไม่ติดเนี่ยมันง่อยสุดในบรรดาสามคนนี้แหละ damage คือเบาเป็นตดเลยนะครับต้องติดมันถึงจะแรงนะอันนี้คือข้อเสียและก็ข้อดีข้อดีคือแรงข้อเสียคือถ้าไม่ติดก็เบานะครับส่วนยูกิโอ ตัวนี้ช่วย super buff ได้ ถ้าขาดตัวละคร super buff ด้วยยูกิโอก็ตอบโจทย์นะครับตีแรงเหมือนกันแล้วก็มี super buff เข้ามาอีกช่วยทีมได้นะครับแล้วก็กิมไอเจ้าไอเซนนะครับตัวนี้ตามที่บอกว่า เอสปาดาไกลทางเลือกน้อยถ้ามีลูเคียส้มอยู่แล้วก็ไม่ต้องสนใจไอเซนแต่ถ้าเกิดไม่มีตัวละครช่วยตีเอสปาดาระยะไกลจริงไอเซนก็ยังคงใช้งานได้อยู่นะครับส่วนควินซี่นะครั้งนี้มีโทชิโร่เข้ามาด้วยเป็นสาย skill ตัวเดียวเลยในบรรดาตัวละครตีกิวนะครับตัวนี้มี ability ช่วยตีกิวณปัจจุบันตีกิวควินซี่ผมมองว่ายังใช้งานได้อยู่นะสำหรับเจ้าโทชิโร่ตัวนี้ gameplay อาจจะเล่นยากนิดนึงแต่ว่าภาพรวมเนี่ยเล่นได้เลยสำหรับเจ้าโทชิโร่นะครับแล้วก็ตีฮอลโลฮอลโลผมไม่เอาตีไกล มาร่วมรายการนะครับเพราะว่าไอชูเฮเนี่ยมันจะเป็นตัวตีกิว gen หนึ่งเลยมันไม่มีความสามารถในการ killer เลยนะครับก็เลยเอามาแค่ตัวละครที่ผมมองว่าดูดีแล้วกันก็ฮิรันโกะกับโคมามูระนะครับยังใช้งานได้อยู่ในณปัจจุบันเวลาตีกิวฮอลโลระยะประชิดนะยมทูตเช่นกันยมทูตเนี่ยอันนี้คือ มันมันไม่มีตัวเลือกจริงๆก็เลยต้องหยิบสองคนนี้มานะไอ้สองคนนี้เนี่ยไม่มี ability โบนัสสังหารด้วยนะครับแต่ว่ามันไม่มีจริงๆนะก็เลยแนะนำสองคนนี้เบียวคุยะกับแชทนะครับแชทช่วยแชทเนี่ยช่วย boost ได้แต่ว่าเบียวคุยะจะแรงกว่านะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็นตีกิวอารันคานะครับใกล้ก็สองคนนี้คือโทเซนกับ อ่าเลนจิสองคนนี้แตกต่างกันยังไงโทเซนจะแรงกว่าแต่เลนจิจะแจกโล่แล้วก็แจก buff ได้แต่ว่า buff ของเลนจิเนี่ยมันเป็น buff ปกติ buff ธรรมดาถ้าเกิดเพื่อนๆมีตัวละคร super buff อยู่แล้วก็เอาเป็นโทเซนแทนนะครับเพราะว่าเลนจิมันแจก buff แจกโล่ได้เล่นเป็นกึ่ง damage กึ่ง buff ได้สำหรับเลนจินะครับส่วนนอยโทล่าก็ตีกิวระยะไกลที่ดูดีณปัจจุบันก็ยังเล่นได้อยู่นะครับส่วนตีกิวหัวหน้าหน่วยหยิบมาสองคนก็คือตีใกล้เป็นอาบิรามะตีไกลเป็นอุนคิโอล่าณปัจจุบันก็ยังใช้งานได้ดีอยู่สำหรับอุนคิโอล่ามีในเรื่องของแจกโล่แล้วก็ debuff ศัตรูด้วยนะครับสุดท้ายตีกิวหน่วยศูนย์ซึกิชิมะตัวเดียวเลยนะเป็นการตีระยะประชิดด้วยตีไกลยังไม่มีให้นะครับสำหรับซึกิชิมะเนาะแล้วก็หมวดหมู่ต่อมานะครับเราจบกันในเรื่องของตีกิวไปแล้วอันนี้จะเป็นหมวดหมู่สุดท้ายที่แนะนำแล้วก็คือตัวละครบันทึกสงครามซึ่งตัวละครบันทึกสงครามเนี่ยมันไม่ได้เก่งหรอกแต่ว่าผลตอบแทนมันดีนะมันช่วยให้เราประหยัดตั๋วมันช่วยให้เราได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นเวลาเราลงโหมดบันทึกสงครามนะใครที่งงบันทึกสงครามคืออะไรวะมันคืออันนี้ครับมันคือโหมดนี้เลยโหมดนี้เนี่ยเพื่อนๆเล่นจะได้ถุงไอ้ถุงพวกนี้ไปแลกของได้นะเพื่อนๆเนี่ยสามารถมาแลกเพชร สามารถมาแลกคัมภีร์สามารถมาแลกแบบตั๋วอ่ะตั๋วเปิดกาชาได้เลยนะแบบมันมีจำกัดเป็นเดือนนะครบแลกจนหมดแล้วเนี่ยก็รออีกเดือนนึงมันถึงจะ มาให้แลกใหม่นะครับซึ่งตัวบันทึกสงครามมันสำคัญยังไงตามที่บอกมันช่วยเพื่อนๆประหยัดในการลงถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีโบนัสเลยเนี่ย drop ยากมากมันได้น้อยแต่ถ้าเพื่อนๆมีโบนัสเต็มเนี่ยจำนวนตั๋วที่ใช้จำนวนเวลาที่ใช้เนี่ยมันจะน้อยลงเพราะว่ามัน drop ได้มากยิ่งขึ้นเพื่อนๆก็ต้องมาดูว่า แต่ละบทเพื่อนๆขาดตัวละครโบนัสตรงไหนอ่าอย่างไรเนี่ยบทหนึ่งเพื่อนๆมีอะไรบ้าง ให้ดูตรงเรื่องถุงนะ damage อย่างเดียวไม่ต้องสนใจดูเรื่องถุงซะส่วนใหญ่เพราะว่าถุงเนี่ยมันช่วยในการฟาร์ม damage ช่างมันดันนี้มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับเอาถุงก่อนถุงมันช่วย drop พวกถุงเนี่ยเอาไว้แลกของเยอะขึ้นนะครับวิธีการเลือกผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ย ไปดูทั้งสามภาคเลยว่า แต่ละภาคอ่ะเพื่อนๆขาดตัวไหนมากที่สุดนะครับอย่างบางอันเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมีแบบกระปิดกระปอยแล้วกันนะแบบอย่างเนี้ยเพื่อนๆมีหนึ่งตัวแล้วนะแต่ว่าอันบางอันเนี่ยไม่มีเลยแบบไม่มีเลยนะผมมองว่าไปเลือกอันนั้นดีกว่าอันที่ไม่มีเลยอย่างน้อยมันช่วยให้แบบ drop สบายขึ้นฟาร์มง่ายขึ้นนะครับแนะนำเหมือนกันสำหรับตัวละครบันทึกสงครามนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแนะนำเลือกตัวละครฟรีทั้งสิบตัวละครนะตามที่บอกนะครับผมไม่สามารถเลือกมาได้แบบสิบตัวเป๊ะๆอยู่แล้วเพราะว่า ตัวฟาร์มเนี่ยมันก็เกินสิบตัวแล้วมันขึ้นอยู่กับเพื่อนๆด้วยเพื่อนๆต้องการตัวฟาร์มแบบไหนมันจะถามว่าเอ้ยพี่ตัวไหนดีกว่ากันมันตอบไม่ได้มันฟาร์มแตกต่างกันอย่างคุณเอาฟาร์มสิบ ไปเนี่ยอย่างเอามิลาโรสไปวัดกับอ่าเทสะ คือ บางคนก็ตอบมิล่าดิมิล่ามัน drop สิบไอ้นี่มัน drop แค่ห้าแต่ไอ้นี่มัน drop สามอย่างมันขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนเลยครับเพราะฉะนั้นผมจิ้มให้ไม่ได้หรอกสิบนะบางทีเพื่อนๆต้องใช้ความคิดตัวเองกันบ้างว่า เพื่อนๆต้องการตัวแบบไหนนะผมก็แค่มีหน้าที่หยิบตัวละครที่มันน่าสนใจแล้วก็ให้เพื่อนๆมาเลือกนะครับเลือกกระจายกระจายก็ได้หรือเพื่อนๆจะเลือกหมวดหมู่เดียวก็ได้อย่างแบบเพื่อนๆเนี่ยติดปัญหาเรื่องตีกิวไลท์สังกัดมากๆเลยนะไม่มีตัวละครตีระยะประชิดเลยเพื่อนๆก็ใส่มันมาสองตัวเลยทั้งยามี่ทั้งอุลฮาระอ่ะเอสปาด้าเหมือนกันเนี่ยแบบติดปัญหามากๆเลยไม่รู้ไม่มีตัวเลยเพื่อนๆก็หยิบมันมาสามเลยก็ได้ นะครับส่วนพวกตัวละครแบกเพื่อนๆก็ดูสีดูตัวละครที่แบบ ว่าเพื่อนๆเนี่ยขาดตัวไหนบ้างขาดในเรื่องของ killer ตัวอะไรบ้างก็ใส่มาก็ได้นะครับแบบใส่ลูเคียมาใส่ตัวละครช่วยฟาร์มมาสักสามใส่ตัวละครที่เอาไว้ตีกิวตัวละครที่เพื่อนๆคิดว่าเลือกมาสิบตัวนั้นแล้วเพื่อนๆได้ใช้แน่นอน นะใช้มากใช้น้อยขึ้นอยู่กับการจัดสรรของเพื่อนๆเลยนะให้เลือกตัวละครที่เพื่อนๆคิดว่าได้ใช้งานก่อนเลยส่วนใครที่เป็นผู้เล่นเก่าๆเนี่ยผู้เล่นที่ไม่ได้ซีเรียสตัวละครพวกนี้เนี่ยก็อาจจะหยิบตัวละครแปลกๆที่ไม่มีมาก็ได้นะอย่างผมเนี่ยผมจะเลือกกึ่งใช้งานกับกึ่งตัวละครที่แบบ ไม่มีนะซึ่งถ้าเพื่อนๆจะเลือกตัวละครที่ไม่มีผมแนะนำว่าให้เลือกพวกเทศกาลเก่าๆไป นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้สนใจตัวละครพวกนี้แล้วก็ให้เลือกเทศกาลเก่าๆไปแบบผมนะเดี๋ยวมาดูผมเลือกแล้วกันว่าผมจะเลือกแบบไหนอ่ะส่งท้ายกันนะครับอันนี้คือเราแนะนำผมละผมเนี่ย เลือกของผมเลยนะ ผมจะเอาพวกตัวละครเก่าๆเลยอย่างฮินาโมริเนี่ยผมแนะนำก็จริงแต่ว่าผมมีตัวละครช่วยฟาร์มอย่างยาจิรุแล้วผมก็เลยไม่ได้สนใจอะไรมากนะเนี่ยเพราะว่ามันฟาร์มเหมือนกันนะครับซึ่ง ผมก็จะหยิบตัวละครเก่าๆเทศกาลเก่าๆที่ผมไม่มีนะครับผมก็หยิบมาเลยอย่าง เนี่ย จัดมาเลย <laughs> เออเทศกาลเก่าๆนะผมขอเลือกอ่าสาวๆก่อนดีกว่า <laughs> เออหนุ่มๆค่อยเลือกนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่ดูเลยโอ้อ่าออกไปนะ <laughs> เนี่ยผมเลือกแบบนี้เลยเว้ยถอดสมองเลือกเลยนะหรือเพื่อนๆจะเลือกตัวละครใช้งานก็ได้ซึ่งตัวละครใช้งานเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสอะไรมากอยู่แล้วผมมีตัวละครใช้งานของผมอยู่แล้วนะเฮ้ยไอเทศกาลนี้ก็ดีเว้ย เออเอาใครออกเดี๋ยว บิวคุยะปะแล้วก็ลูเคียนี่สวยอยากได้นะแล้วก็ อืม จะจีรุออกไปก่อนใส่ฮาริเบลดีกว่าดูดีกว่า ในเรื่องของรูป art <laughs> เนี่ยผมเลือกแบบนี้ไปเลยก็ได้นะเนี่ยผมเลือกแบบไร้สาระเลือกแบบติงต้องไปเลยนะสำหรับคนที่ไม่ซีเรียสนะครับส่วนคนที่ต้องการใช้งานก็ตามที่บอกไปเลือกตัวละครใช้งานมานะซึ่งผม มันมีอยู่แล้วในเรื่องของตัวละครใช้งานนะเพราะเราเปิดตู้กันเยอะอยู่แล้วมาเดี๋ยวดูกันว่าผมได้ใคร ของผมนี้ไม่ซีเรียสออกใครก็ได้ ออกใครก็ได้เลยแต่อยากได้ลูเคียสุด ลูเคียสวยสุด มา นานาโอะล่มโอเคนะสวยเหมือนกัน <laughs> เห็นมาได้มาก็จะเป็นเลเวลสองร้อยแล้วเขาได้เพชรเจ็ดสิบห้าเพชรให้เลยนะครับอ่ะเพื่อนๆอย่าลืมไปเลือกกันนะคลิปวิดีโอการแนะนำก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก่อนจากกันก็ฝากกันไว้ด้วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยเพื่อนๆคนไหนมีไอเดียในการแนะนำตัวละครอื่นๆนอกเหนือจากผมก็แนะนำกันได้นะอย่าเอาปั่นนะบางคนเขาแยกแยะไม่ออกไหนปั่นไหนจริงเดี๋ยวไปเลือกมั่วซั่วสงสารโอกาสของเขานะครับโอเคไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ